ตี 5 กว่าๆ นะครับ พามาเก็บไข่เป็ดกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปเก็บไข่เป็ดกัน ไป เป็ดไข่ไร้ทุ่งนะครับ ไม่ได้ให้อาหารเลย เป็ดเรามี 400 ตัวนะครับ เลี้ยงแบบไม่ให้อาหารเลยแม้แต่เม็ดเดียว ไปดูกันจะได้ไข่ถึง 100 ไหม ไป คอกพังอีกเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้เราพามาเก็บไข่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบแล้วนะครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 นี่เลี้ยงแบบไม่ให้อาหารเลยนะครับ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 เยอะมากเลยทุกคน 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 คอกแตก โอ้ เยอะมากเลยทุกคน 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 11 112 113 114 115 116 117 118 119 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 56 156 ใบทุกคน นี่นะครับ จากเป็ด 400 ไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ มันดีตรงที่ไม่ให้อาหารเลยนะครับ ไข่กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ 156 ใบแล้วนะครับ ไม่ได้ให้อาหารเลย ไม่รวมใบแตกนะครับ ใบแตกเยอะมากเลย อันนี้คือเราไม่ให้อาหารเลยนะครับ ได้ไข่ฟรีๆ ตอนนี้ 156 ใบแล้ว ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เช้านี้เดี๋ยวเราปล่อยไปแล้ว ไป